มื้อนี้ก็อยู่สวนบักม่วงทางลงไปกุดโง้คือเก่าครับ ช่วงปลายๆ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วครับ สิเบิดละ ก็หน้างานครับ เด็ด เด็ดแล้วก็ถิ่มเหง้าไม้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันปลายส่ำใด ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับ ยังพอมีให้เห็นอยู่ พวกอยู่สูงก็ยังมีอยู่นะครับ ตามพื้นที่หล่นเองก็มี ยังมีครับ นี่ หล่นมาใหม่สดๆ ครับ <coughs> ประมาณ 10 โมงนะครับตอน รวมไปหั้นก่อน ไปเบิ่งด้านที่แสงส่องเข้าหานะครับ มันจั่งสิชัด สวนนี้ก็มีต้นประมาณ 40-50 ต้นนะครับ บางต้นก็เริ่มตายไปแล้วนะครับ แมงเจาะตายไปแล้ว บางส่วน หล่นก็หลาย แต่ว่า นี่ครับ มันสิบ่มีสีอื่นแล้วนะครับ ถ้าอันนี้มันสีส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ นะครับ ตอนนี้คือเบิดแล้ว สำหรับต้นนี้นะครับ สิเบิดละ ต้นนี้ก็ยังแน่ ยังพอได้เห็นครับ ยังพอได้เห็นอยู่ อาจสิฮอดแค่สงกรานต์นี่พอดีแล้วครับ ฮอดแค่สงกรานต์นี้ เพราะว่ากะเก็บๆ เด็ดๆ มานี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ก็โลนเบิดละ ต้นนี้สิดก ดกกว่าหมู่ครับ ต้นใหญ่กว่าหมู่ คู่ปีเพิ่นเป็นพระเอกต้นนี้ แต่ว่าปีนี้ธรรมดานะครับ สิโลนเอง โอ้ เอารวมแบบนี้ซะ โอ้ แซ่บ หลังจากมื้อนี้ก็น้อยแล้วครับ อาจสิบ่คุ้มคือเก่าปานใด คู่มื้อก็เด็ดเป็นในก็สิได้ประมาณมื้อละ 20 กิโล 30 กิโลครับ โดยประมาณ เดี๋ยวให้เบิ่งจากข้างล่างฮอดเสาหนึ่งนะครับ เสาแดน ก็สิมาประมาณนี้ ฮอดเทิงๆ นี้ครับ ประมาณแค่ 2 ไร่แค่นั้นแหละครับ ก็อีกประมาณ อีกจักหน่อยก็สิเข้าเมือแล้วครับ เก็บมาประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ว่ามันก็ยังหล่นอยู่เรื่อยๆ นะครับ โอ้ ต้น ย้อนแสงจักหน่อย ทางพุ้นยังมี โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวน เอิ้นว่าสวนกุดโง่ก็ได้ กุดโง่สิอยู่ด้านพุ้น ตัวนี้เป็นค้อยเป็นโนนนะครับ พุ้น กุดโง่อยู่ด้านล่างทางพุ้นนะครับ ทางไกลพุ้น เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พุ้นครับ พุ้น อยู่ขวามือนะครับ ของฝั่งพี้นะครับ แต่ว่ามันแนมบ่เห็น กุดโง่ อ่างเก็บน้ำกุดโง่ครับ กำลังลดอีกครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เจอกันเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ มักอะไรถูกใจก็แชร์ครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นำนะครับ อย่าลืมช่องรถไถสายหวานครับ เดี๋ยวงานรถไถก็น่าสิมีแหละครับ สวัสดีครับ